เตรียมสีเลยพี่น้อง ตะกี้ว่าสิบ่สี สบายดีพี่น้อง บ่ มันสิออกส้มๆ หวานๆ ให้มันกิน มันผูกขี้มันก่อนนะ อันนี้มันน้ำส้มคั้นสดๆ เลยนะ คั้นแต่หน่วยมันเลย บ่ได้ผสมหยัง
บ่ได้ บ่ได้เย็นแต่ว่า
บ่ ปวด ขยะมันกินหลายอะ มันเจ็บท้อง กินสักหนึ่งแล้วก็พอ คันมันกินหลายเติบแล้วนะ เจ้าก็กิน
จับมึงดูหำแหละ หานุ่งเสื้อกว่าเฮ้ย
จัก
แห้งหลายนั่นน่ะ เขาออกเลยล่ะ
เขาสิออกนั่นแหละ ทั้งนั้นน่ะ เบิ่งนั่นแหละ ทั้งมันต่อกันน่ะ
ให้แยงเขาเจ้า เอามันคุ้งร้านเฮาโลด เออ เอามันคุ้งพุ้นแหละ ร้านเขาเจ้าก็มีหั่นเด้หั่น
ฮะ
80 บาท ดึงให้มันคุ้งแยงเฮาโลดหั่น จังไงเขาเหี่ยได้ เอาซ้อนลงพื้นพุ้นหั่น
อ๋อ ดึงไว้น่ะ
เออ บ่ดึงไปแยงเขาเจ้าทางใต้น่ะ มีแต่จิก
ชื่อหยัง
ทาง
มันบ่พอบ่
บ่พอ
โอ้ย พอเลย
เถื่อมันนอน 500 สอบเห็นเอาได้ได้
โอ้ย กูสิบ่อยู่บ่นอน กูสินั่งตาแข็งกระเดอยู่เบิดมื้อเบิดคืนนี่ อันเท่าไรอันน่ะพังนะ คันเท่าไร
โค้ง 10,000 บ่
ต้มไก่เด้อพ่อเฒ่า
ป่นปลา
โอ้ย ป่นปลาไปแล้ว กินป่นปลา
พี่นี่ก็ป่นปลาอีก ไปซื้อนั่นละ
เอาแบบใหม่เลย
เอาพังเลย
ปั่นไปแล้ว อีกทีแล้วป่นปลา
งวดนี้ก็ป่นปลาอีก ใครบอกให้มาค่ำ
สิได้ไปนำเอาเข่าเด้อ หนึ่งลาย
เออ จะมาเอาเงินแล้วก็ได้
เออ กา ของว่ากาบ่ สิบ่ได้ปั่นว่ามื้อนี้ย่ามันบ่กู้บ่แล้ว
เขาคิดว่าถ้าเป็นระเบียบทั่วบ่เฒ่าปั่นยังมันเช้าเขาอะ
ยามมื้อเช้าอยู่เพิ่นผัด มื้ออื่นเช้าผัดย่านเทื่อว่าฝนตกฝนมาฮอด
มันยากเนาะ
เออ แล้วมันยาก
เออ
บอกกันว่า เออ เร่ง
คันฝนตกมาแม่นอยู่ในทูบมันอ้วนหนาอ้วนล้างมันก็สุ่มคือเก่า
บอกกันเจ้าบอกว่า เออ รอบแรกเด้อ เขาไปสิเร่งทางนั้นเลย เขาก็ค่อยปั่นไปเลย
โอ้ย
เรื่องเรามันอยากสุ่ม บีบจักแห้งมันบ่ได้ เปิดพัดลมมันจะเข้า บีบกลางเราออก เปิดพัดลมแห้งหลายนะ เพราะเฟืองเรามันอยากสุ่มเด้ มันยังเขียวอยู่ แต่มันแห้งคักๆ ก็คือได้เรื่อง
มีแต่เขาสองแดดถ้าโตลุ่มน่ะแห้งคัก
ใช้คนงาน
เขามากอก
ตัวนี้แล้ว
ใช่ว่าหาคน
เด้ไอ้ตุ้ยเด้ก็หาถึงเฮา
โอ้ย
สี่แล้ว ข่าวลายอยู่
เออ สี่
ไปปั่นที่นี่ รถดูดก็เข้ามาเลย
เขาว่าเขาบ่ดูนะ ดูเฉพาะหน้าปั่นนะ งานกัน
ว่ายันว่าบ่ได้นะ ยันได้เข้ามาหลายก็มันไปปั่นอย่างบ่อยากคนหลาย ไผก็อยากมาอยู่ ไผมาถามอยู่
เจ้าอีเด้ เอารถเกี่ยวของเกี่ยว
ก็จะว่าแล้วรถดูดแล้วลงหะ มามื้อนี้
ของไผ
เจ้าอี
มากับเจ้าอี
เอาเจ้าอีเอารถเกี่ยวแล้วมันเกี่ยวเอา
กับจุ่มสะพอนแถวน้องแต้นี่ก็เจ้าก็ดูด จุ่มอยู่เด้
เฮาก็สิไปสอบถามเขาอยู่ คันมันขาดเฮาก็สิดูดคือกัน ยังเหลืออยู่ฮะ
เขาเหีย
เหียบ่
เหียทางหน้า นี่บ่ เจ้าถ่าเบิ่งรถเวลาเฮาประมาณฝนตกใส่เดือนหนึ่งมันแตกงอกขึ้น มีแต่เป็นมิดเข่า
เขียมมาตั้งแต่ว่ากับตกกล้า
เออ ทำตกกล้า มันเป็นแถวไปเลย
บักเขียมไปกรุงเทพ
มันไปกรุงเทพฯ น่ะ
โอ้ ไปได้ปีหนึ่งแล้ว ไปเรียกว่าพามามัน
คือเห็นตอนนั้นมันขับรถกายมัน เขาก็ไป
โอ้ย มันไปได้เดือนหนึ่ง เดือนปลายนี่แหละฮะ ก็ได้เดือนปลาย ไปหวังดำนาเลย จังเลย
มาก็เพื่อจะได้สีพี่น้องเอ้ย ประมาณครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
สิไปเฮ็ดหัวหน้าพุ้นแหล้วเนาะ สิอย่าเฮ็ดปีเดียวแล้วเฮาส่ำนี้ได้ 50
ช่วย ถึงเจ๊อีบึงเลยเนาะ
ฮะ
เอาแต่น่ะมารวมได้อยู่ดอก อัน 8 90 คือ 100 นะ ของรวมกันนะ
เกินหัวหน้า เหยียบลงจนแน่นอันอาด ถ้าเบิ่งผู้นั้นมันเป็นสอบโลด สิปากว่าบ่ถอตาเห็น สิสีสิแล้วมื้อนี้แหละได้จักสอบก็ดี ผู้หนึ่งว่า เจ้าเท่าไหร่
เออ เอาเบิ่งดู
มาเล่นกันเบิ่งดู
35 สอบไป
โธ่ พระเอกเอ้ย แหกนักหนา บาดนี้ข่อยบ่เฮ็ดนาแล้ว บาดนี้ย่าแล้ว ข่อยเบิดในนี้ได้ 35 สอบ ข่อยบ่เฮ็ด ข่อยบ่เฮ็ด ข่อยย่า <laughs> อีพ่อเขาว่าคือพ่ออีสีอีกแล้วบาดนี้ โตโต้นให้นะแม่ ได้นางไปก็ว่าได้หน่อยแท้ๆ
ให้น้ำเย็นมาลองชิมมึงดู น้ำขายโรงเรียนน่ะ
บ่ได้มีหยัง บ่ได้มีหยังขายได้ ขายเบิดแล้ว เบิดเมื่อวานนี่ ขายดีอยู่ได๋ ผู้นั่งรอลุ้นพี่น้อง
ผู้ได้ 35 ก็มีบ่
ผู้ได้ 40 ก็มี
มันบ่พอหรือว่าพาคือตัดไปยังหลายแท้บ่
อ่ะ บ่ได้จะตัด บ่ได้จะตัด
เมียเป็นลูกที่นี่บ่
เอาครึ่งหนึ่งก่อน
เป็นลูกชายบ่
ลูกชายได้
เออ มันบ่พอจะตัดใหม่
เป็นลูกชาย
ได้บ่
ป้ายเป็น 60 เอาอ่ะ
อ๋อ โด
ป้ายเป็น 60
โอ้ย 160
เรียนดีๆ นะนี่ แม่งกันหลายแล้วนี่ฮะ
โอ้ย เขาก็ขี้ร้าย เขาบอกเฮ็ดได้
บ่ มันงามอยู่ของเจ้า แต่ว่าหน้าตัวเองเขาว่าคักเติบพู้นแหละ
เออ หยุดซะก่อนบัดนี้
ว่าอยู่จะชูมือกูเด้หมดเลยนะ
โอ้ย ฝนบ่ตกนะ
คือเก่า บ่ต้องเลี้ยวของเราซะด้วย
มืดอยู่แล้ว
อยู่ตัวมืดกัด
ย่อเข้ามาแลง
ข้าวใหม่นี่บ่ไหวเด้อ คันหันแบก แบกนี่ เออ
แบก
เจ้าก็ 30 บักแหล่ 30 บัก
บักเมีย 50 แล้วบักเมียหา
พ่อใหญ่แซมก็ไปบ่
ไปเอาไปทิ้งลงน้ำคลองบักเมีย
ไปของพื้นมันดังตีนเขาบ่
เนี่ย ไปบ่ได้ สิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้ นี่ในคาอันมันครอบนี่ คาปลาครอบนี่ มีจักพร้อมเลย
1 ชั่วโมงผ่านไปว่าซั่น ยังบ่ทันได้ปั่นพี่น้องเอ้ย โพดโพ
ไอ้ตุ้ย
มันสิมืดกะบาดนี้
รถเอาไปได้ทางไหน ยืนข้างเสา
เอาเกาะไปนำบ่
ไม่ต่อกระจายแล้ว
ถ้ามือหยัดบ่ได้นะ โอ้ย เอาส่วนไปสวะมึงดูหา
จะไปนั่งเล่าอีห้องน้ำบ่จ๊ะ
มันขี้ท่วมหัวแล้วแหละบ่ 3 ชั่วโมงผ่านไปแล้วได้ ยังบ่ได้ออกจากห้องน้ำห้องในอยู่ เอาส่วนเอาจกไปขุดเอาเบิ่งดูหา
มันหุ่งอยู่ที่เรากลางคืนน่ะ เออ เดี๋ยวเรื่องจ้ะ <laughs> เหมาะสมอยู่ อันตัวนี้หมุนได้หมุนเข้ามานี่
โอ้ อย่าไปหมุนของเราได้ หาคุ้งอันน่ะก็ได้หุ่งใส่กัน ต้นนี้ก็หุ่งบ่แห้งอะนะ ว้าย ถ้ามันขึ้นมึงกว่า
ไคอยู่เนาะ บ่แม่นยามลมเนาะ เห็นบ่
700 บ่
ไคแต่บ่แม่นยามลม แม่นๆ มันยามลมแต่มัน โอ้ย ซับสิอู้
เอ็งเข่งแน่เฮ้ย ย่ามันค่ำน่ะ เอ็งเข่งเข่งจักหน่อยน่ะ สิมาชวนขี้ต้ม
มัดอยู่หั่นเลยโลดพ่อเสี่ยว เขาเจ้าถอดออกมาหั่นแล้วก็มัดแล้วก็แบก มัดแล้วก็แบกโลดเจ้านะ เออ มัดแบกโลด เขาเจ้าแล้ว จุมเจ้าก็แล้วคือกัน อันสิมานั่งถ่าเผื่อเขาแล้ว เจ้าสิมาแบก มันสิเดิก อันนี้แล้ว แล้วก็แล้วพร้อมกันโลด ว้าย
กูก็จึงเมือหาน้ำลงเฮือนดีเขาต่อยอะนะ เพราะว่าตั้งแต่บัดอีแม่ อีแม่เราบ่แต่งเราไปอัน เราไปเฮ็ดกินอะนะ
จ้า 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 น้องสี
เพื่อนกัน เพื่อนกัน
มันสิมัดบ่แน่นเขาสิเหี่ย
มัดแน่นๆ เด้อ
บ่ไหวเด้อ เข้าใหม่
บ่ไหวก็ต้องไหวพี่
ก็ตายกระสอบเอาเลย
ผัวนางสีชมไว้ก่อนหมู่แหละ ข้าวใหม่ก็มันบ่ทันอันนั้นดอก มันก็แห้งอยู่
หมูแตกแพ้ออกนะ
มันออกเมื่อเบิ่งหมู เบิ่งหมูเบิ่งหมีบ่ เมือล้างขี้หมู เมือเมี้ยนหมู จักมันก็เข้ามาแล้ว
แห้งก็ขายดี
แล้วกูจั่งบ่อยากไปมื้อนั้นนะ อาจสิมีย่างมีหยังนำ เขาไปซื้อไปแกล้ม พวกอาจงอาจารย์เขาซุมแซวแมวเป้ากัน มาพื้นขายของพี่น้อง วันครูพี่น้องเอ้ย เอาเสื้อจามหยังนำแน่ เริ่มแล้วบาดนี้ เทิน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  มารอลุ้นนำกันพี่น้อง เสียงแตกสวดๆ ว่าสิได้จักสอบพี่น้องเอ้ย สำหรับเฮานี่บ่ ถ้าเบิ่งว่ามันเป็นสอบ
ได้ ยังมาต่อ
โอ้ อย่าให้เงิงได้เฮ็ดเด้อ เออ จั่ว ให้แม่ซีไปต่อยใส่ป้ามึงนะ
เออ
เออ เอาเมบลงบัดนี้พ่อเสี่ยว เอาเมบลง อย่าเหยียบกะปู โอเค
ได้แล้ว
สอบแรกผ่านไปพี่น้อง ลุ้น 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 ว่าสิได้จักสอบ โอ้ย มึงตาย โอ้ย บักห่ามึง โอ้ย
โอ้ย เจ็บหัวเข่า
บ่แม่นเจ็บบ่ฮะ
เอาแย่งอะ
โอ้ย อันมันบ่เบิ่งนะ เจ็บบ่ฮะ เจ็บก็เจ็บหัวเข่าหั่นแหละฮะ แม่นซ่า หัวเข่าแหละฮะ มึงก็เบิ่งนี่ติ จะว่าตีลังกาลงบาดกะคัก โอ้ มึงบ่ได้เจ็บไปไสบ่ ห่วย เตะแหย่งผ้ากระสอบเข่าปีนลงพี้ มึงบ่ทายาบ่ หึ ตายเหรอ กะโหลกกะล่น ห่ามึงเอ้ย กูสิด่ามึงซ้ำซะดอก ส่ำนี้แหละพี่น้อง รอลุ้นนำกัน